เรียบร้อยครับ หลังจากมาดึงขึ้นแล้วรถว่าสิออกจากบ่อครับ บ่ได้ครับผม จมครับ หกล้อเฮาบาดนี้ เอารถไถขึ้นได้ ผัดหกล้อผัดจมครับ เอา แถวกำลังแกะซอย บ่ขึ้นครับผม บ่ได้ บ่ได้ ดำเดี๋ยว ยกขึ้นอีกได้อยู่บ่ดำมันน่ะ เออ ดู โอ้ เรียบร้อยครับผม เอาละครับ บ่อดินมันก็ทางออกก็เริ่มมืดแล้วครับ สายแรง เอ้ย เรียบร้อยครับ ผมออกกล้องเลย เพื่อนจะแสดงรถครับ ไป ไป อย่าแสดงนะเฮ้ย เออ เป็นอะไรเนาะบาดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละครับ สายลั่นเฮา โอ้ มาเบิ่งครับ เล็กครับ ฮ้อนเป็นฮ้อนเถอะเพิ่นก็ได้ โอ้ ดูครับ ระยะทางที่ลึกแล้ว โอเคครับผม คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ ครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนละครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ่าวดงอินดี้ครับผม ขอบคุณครับ